โอ้ถอดเอาแล้วครับ แล้ว ถอดฝาสูบออกแล้วแล้ว
มันเลียงกับแถวนี้
เนาะ
กับหอย
ขัดไหม
แน่นดีเนาะ
มีหลวมเลยเนาะ มีหน่อย
ตึง
หยัง
โอเคนะ นี่มันเหลียงนี่มันพอดิ
มันออกเลยเลยเนาะ
โพพอเนาะ
เออมันหลวงนี่แต่หนอ
แถวนี้พอเนาะนี่เนาะหอยลงมาเนี่ยเหลียงอึมซึม
อืมนี่
แบบไหนเกีย เนี่ย
นี่ กดหมดอ่ะ
นี่หัวนี่นี่นี่ห้อยเหลียง หัวหัวนี่นะ
อืมแถวนี้เนาะ
อืม เป็นหอบ่
เดี๋ยวผมจะล่างดีๆเดี๋ยวผมมัน มีแตกมีอย่างบ่ ปลาสุบ ปลาสุบครับ
ไอ้ตัวนี้ ไอ้หัวนี่บ่
หัวไหน
อืมนี่เนาะ
เข้านี่แหละก็หอยมัน
อ
หอยมันื
ม
หอยมันสีหลม
กินกินพวกเนาะ
อืม
กินขนาดเนาะ
อืมพอดีเนี่ย
กลัวมันเรียบเนาะกลัวฝาสูบมันเรียบนู่นไม่รู้
อืม ข้างนี้แม่นก่อข้างที่ว่าตะเกีย
เนี่ยกับตัวตะกี้กัน เนี่ยกันแม่นกันนี่ลงเรียนมานี่
เดี๋ยวใส่กัดเก็ตไหมให้โอเคแล้วเนาะ
แต่มันออกเฟ่เนาะออกปืนเนาะ อืม เดี๋ยวล่างใหม่หมดเดี๋ยวเอาอย่าคัดดีๆ
มาเดี๋ยวผมจะ ล่างละ